สวัสดีค่ะ แม่จันบายศรีสไตล์บ้านๆนะวันนี้เราจะมาขึ้น ยอดฟ้า นะแม่สิบเอ็ด นะด้วยริบบิ้นสี ขาวเขียว แล้วก็พันเนาะพันนิ้วขึ้นมาก่อนเนาะแล้วก็ เอาสีขาวใส่เนาะ สีขาวใส่ก่อนเนาะเอาสีขาวใส่ห้าสีเขียวใส่หกเนาะเป็น สิบเอ็ด เนาะยอดฟ้าสิบเอ็ด จอก็จะมืดมืดนิดนึงเนาะ วันนี้อากาศร้อนเนาะแต่ว่าอากาศครึ้มๆแต่ก็ร้อนเนาะ นี่ค่ะเนาะไม่ก็กล้องโฟกัสไหมเนาะ สามแล้ว อันนี้สี่ แล้วก็เว้นช่องไฟนะเว้นช่องไฟให้เท่าๆถึงจะสวย ว้าวสีขาวก็ไม่โฟกัสเลยกล้องเนาะ ต้องเอามือป้อง ต้องเอามือป้องแสงไว้นะกล้องไม่โฟกัส สีเขียวหนึ่งแล้วเนาะ สีเขียวสอง แล้วก็เขียวขาวเนาะสีเขียวเหนียวซับกันเลยทีเดียว สีขาวห้าเนาะสีเขียวหกเนาะเป็นสิบเอ็ดเนาะ หนึ่งสองสามสี่ นี่ค่ะเนาะขึ้นยอดนาคเนาะกล้องเขาไม่โฟกัสเนาะ ต้องเอามือบังนิดนึง สวยงาม ตามท้องเรื่อง